ไม่ใช่มีเม็ดเดียวเองเหรอมันต้องมีเม็ดเดียวจริงๆแน่เลยลูกเออมีสองเม็ดเอาไปถือถือมาลูกเอาแต่หนูก็ถือสิเออ
มาปิดนะเนี่ย
อืมมันเผ็ดนะ
พี่ไหวจริงเหรอเราไม่รู้จักตาตีเจเหรอ
ป้าดูอีกก่อน
ไม่
อืม
ไม่ค่อยเผ็ดลูกแต่ก็ได้เรื่องอยู่
ไม่เจ อ่ะหมาอันนี้นะ
อ๋อของมาม่าเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
ป๋าอันนี้นะอันนี้มันแบบนี้ไง
อืม
เหลือไอติม
ไอติมเหรอ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้าอย่าต้องไป ไป
อะไรคะ
อ่ะป๊าป๊าดูใจนะ
เออขอบคุณค่ะ
อ่ะมามาป๊าป๊าดูไหนนะ
ลูกนก
โอเค โอเค
อาของชามี่ลูกไหนคะ
ดูเล็ก
โอ
เออ
้
ดูดูดูแต่แม่
อืม
ดูแต่ป้า ดูแต่แม่
เออ
ไปดูจัน
ชนกัน
อืม